สวัสดีครับพบกับคุยภาษาเขมรอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาเรียนภาษาเขมรจากข่าวกันนะครับเรามีข่าวเกี่ยวกับกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชานะครับได้ตระเตรียม แผนการเกี่ยวกับการพัฒนา คุณภาพแล้วก็สินค้าในจังหวัดแกบนั่นในเขตแกบ ครับอันนี้ก็เป็นแผนที่เขตแกบวันนี้เรามาเที่ยวเขตจังหวัดแกบกันนะฮะนี่เขตแกบอยู่แถวนี้นะครับ ติดเซียนุแล้วก็กัมปอต กัมปอตแกบเซียนุก็เป็น จังหวัดที่ติดทะเลนะครับ ติดทะเลก็ไปเที่ยวทะเลกันวันนี้เรามาเที่ยวกันนะ ว่าในจังหวัดแกบนี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับ <coughs> แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปในตัวด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็ถ้ามาเที่ยวจังหวัดแกบก็อย่าลืมอันนี้ปูม้านะครับปูม้า ก็ ติดทะเลนะครับในจังหวัดแกบอันนี้เป็นสัญลักษณ์ไฮไลท์ หนึ่งใน หลายๆอย่างนะฮะในจังหวัดแกบ อันนี้ก็เป็น นางเงือกนะครับนางเงือกในจังหวัดแกบเหมือนกันก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคส่วนคำศัพท์ที่เรานำเสนอวันนี้นะครับเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ นะครับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติภาษาเขมรก็តំបន់ទេសចរធម្មជាតិតំបន់ទេសចរធម្មជាតិ คำว่าទេសចรนี่แปลว่าท่องเที่ยวนะครับธรรมชาติก็ทางธรรมជាតិทางธรรมชาติតំបន់นี่ก็แหล่งหรือก็สถานที่นะครับ อันนี้បង្កើតแปลว่าก่อให้เกิดแล้วก็สร้างนะครับបង្កើនเพิ่มเพิ่มก็คำที่เป็น family กันนะครับ มันคล้ายๆกันแล้วก็อยู่ใน text ที่เป็นภาษาเขมรนะฮะก็มี2คำนี้ฮะ3คำนี้ โอเคงั้นเรามาดูว่าเขา เอาคำศัพท์เนี่ยไปเขียนยังไงกันบ้างนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแกบนะครับสถาบันពាក់ព័ន្ធរួមគ្នាអភិវឌ្ឍខេត្តកែបឲ្យក្លាយជាតំបន់ទេសចរធម្មជាតិนะครับ โอเค เมื่อกี้เราได้เรียนคำศัพท์ว่า តំបន់ទេសចរធម្មជាតិก็อันนี้ฮะคล้ายជាតំបន់ទេសចរធម្មជាតិ สถาบันពាក់ព័ន្ធก็สถาบันที่เกี่ยวข้องนะครับสถาบันที่เกี่ยวข้องก็ ร่วมกันพัฒนา จังหวัดแกบนะฮะให้กลายเป็นสถานที่หรือก็แหล่งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติหรือก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ กี้อันนี้คำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ครับបង្កើតนี่ออกเสียงว่าបង្កើតแปลว่าสร้างหรือก็เพิ่มเอาโทษทีสร้างหรือก็ ก่อให้เกิดอันนี้ก็ได้កុំរត់រកលុយฮะไม่ต้องวิ่งไปหาเงินแต่ត្រូវឆ្លាតវៃក្នុងការរៀបចំផែនការបង្កើតលុយแต่ต้อง ฉลาดในการเตรียมแผนเรียบ គម្រោងឬក៏រៀបแผนเตรียมแผนเพื่อ โครงการก็ได้ฮะแผนการโครงการเพื่อสร้างเงินหรือก่อให้เกิดเงินก็ได้ ลอยแปลว่าเงิน อันนี้ในหัวข้อใน article หนึ่งของหนังสือพิมพ์ Online Business Cambodia นะครับ อีกอันหนึ่งก็คำว่าបង្កើនที่เราเรียนไปมาสักครู่นะฮะបង្កើនแปลว่าเพิ่มฮะ นี่เกี่ยวกับ เราเอามาจาก Radio Free International ก็ วิทยุบารังอันตรជាតិนะครับ หัวข้อหนึ่งในนั้นก็เขาบอกว่าโควิด-19 បារាំងប្រកាសបង្កើនការផលិតម៉ាស់ឲ្យបានជាង10លានម៉ាស់ក្នុងមួយសប្តាហ៍บอกว่าประเทศฝรั่งเศสบารังประเทศฝรั่งเศสประกาศ เพิ่มฮะបង្កើន เพิ่มหรือก็ทำให้เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มการผลิตอะไรนะมาสหน้ากากอนามัยนะครับ มา เอาบานเจียงดอบเหรียญก็ให้ได้ กว่าหรือก็มากกว่า10ล้านมาสนะฮะ10ล้านชิ้น ดอบเหรียญมาក្នុងមួយសប្តាហ៍ต่อสัปดาห์ฮะ โอเค อันนี้ก็ เกี่ยวกับจังหวัดแกบฮะ กลับมาจังหวัดแกบดองเตี้ยนฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปเที่ยวจังหวัดแกบกันนะ โอเคสถาบันពាក់ព័ន្ធរួមគ្នាអភិវឌ្ឍខេត្តកែបឲ្យក្លាយជាតំបន់ទេសចរធម្មជាតិก็ได้แปลไปเมื่อสักครู่นะครับ กระทรวงទេសចរนี้ก็กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชากระทรวงទេសចរនឹងបង្កើនគុណភាពផលិតផលក្នុងស្រុក เทคนี้หมายถึงว่าเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์ก็สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เขาก็ตรวจดู คุณภาพ quality คุณภาพของสินค้า ก็เพิ่มให้มันมีคุณภาพมาตรฐานมากขึ้นនឹងបង្កើតផលិតផលថ្មីแล้วก็แรง เพิ่มสร้างหรือก็สร้างผลิตภัณฑ์หรือสินค้าใหม่ๆក្នុងខេត្តកែបឲ្យកាន់តែមានគុណភាពก็ยิ่งทำให้มีคุณภาพมากขึ้นหรือก็ทำให้มีคุณภาพมากขึ้น ឲ្យកាន់តែนี่ก็ยิ่งขึ้นฮะ ឲ្យកាន់តែមានគុណភាពហើយរៀបចំផែនការមួយចំនួន ហើយរៀបចំផែនការមួយចំនួនแล้วก็ตระเตรียมแผนหรือก็โครงการบางอย่างฮะจำนวนหนึ่งก็ได้ฮะមួយចំនួនเพื่อដើម្បីអភិវឌ្ឍខេត្តកែបឲ្យក្លាយជាតំបន់ទេសចរណ៍ធម្មជាតិเพื่อพัฒนาจังหวัดแกบนะฮะខេត្តកែបให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะกลายជាតំបន់ទេសចរណ៍ធម្មជាតិដែលអាចប្រកួតប្រជែងคำว่าประกวดประជែងก็แข่งขันนะครับ ที่สามารถដែលអាចที่สามารถแข่งขันทางภายในនៅក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកแล้วก็ภายนอกหรือก็ต่างประเทศ ก็คือเพื่อพัฒนาคุณภาพเพิ่มคุณภาพแล้วก็แรงเร่งสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสินค้าใหม่ๆเพื่อพัฒนาให้มันมีคุณภาพมากขึ้นเพื่อพัฒนาจังหวัดแกบเนี่ยฮะให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพื่อที่จะสามารถแข่งขันทั้งภายในและก็ต่างประเทศได้นะครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จอมาโจลหมกของแขดแกบโอเคครับก็บายบายนะครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ